ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
<laughs> โอเคนะครับ YouTube ทะลุพันกว่าๆไปแล้วโอ้โหวันนี้เพื่อนๆเข้ามากันมากมายเป็นประวัติการนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook Fanpage นะอ้าว ลัคนาราศีต่อไป ถัดจากธนูคือ ลัคนาราศีเมษ เมษมาแล้วใครเมษนะ ทักทายกันด้วยนะครับใครลัคนาราศีเมษทักทายกันหน่อยนะ ลัคนาราศีเมษนะครับคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน นะมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวเสาร์ยังคงอยู่ในภพลอยกลางฟ้าได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ คำว่าองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์นั้น นะครับเป็นตำแหน่งที่ดีที่เด่นตามหลักของโหราศาสตร์ ถ้าเป็นพื้นฐานดวงดวงที่ได้องค์เกณฑ์นั้นจะทำให้ชะตาชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสำเร็จสำหรับดวงที่เป็นองค์เกณฑ์ซึ่งประกอบไปด้วยนรเกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์อัมพุเกณฑ์กีตะเกณฑ์ ลัคนาราศีเมษนั้นดาวได้องค์เกณฑ์นะครับ และ ดาวเสาร์ที่ได้องค์เกณฑ์ตรงนี้นั้นเป็นเกษตราธิบดีด้วยได้โยกเกณฑ์พิเศษตามหลักของโหราศาสตร์พระตาฮินดูที่เขาเรียกว่า ปัญจมหาบุรุษโยค นะครับ ชาวลัคนาธนูราศีธนูจะมีโชคดีนะครับในสิ่งละอันพันละน้อยต่างๆ หลายๆอย่างในเรื่องของงาน ขอให้คุณตั้งใจทำงานให้ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถ้าเดือนนี้คุณทำงานได้ดีได้เข้าเป้า นะครับหรือว่ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมันจะเป็นผลดีต่อไปในระยะยาวจะเป็นผลดีต่อไปในระยะยาวสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ และชาวลัคนาราศีเมษนั้นคุณยังมีดาวศุกร์ นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักไปครองอยู่ในเรือนสุภะ นะสงสัยเดือนพฤศจิกายนจะมีเรื่องรักเรื่องเซ็กเรื่องเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะ เนี่ยรับรองได้เลยพฤศจิกาไปดูให้ดีเพอๆเนี่ย มันนัวๆไปหมดเลยเนี่ย ดาวเจ้าเรือนคู่เป็นมหาจักรเนี่ยซินแสหมิงสังเกตมาตลอดชีวิตเลยนะ ในโหราศาสตร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนความรักถ้าไปเป็นมหาจักรนะ โครมครามโครมครามเลยไม่ต้องห่วง พูดแค่นี้ไปต่อเองเถอะไป นะฮะอย่าลืมนะดาวไปเป็นมหาจักรจะมีคู่แบบ เข้ามาแบบด่วนๆ เข้ามาแล้วตกหลุมรักกันหนุบหนับหนุบหนับเลยมึงเอ้ยในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ก็ขอให้ดูให้ดีนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้น นะไปทำมุมโยกอยู่กับดาวอังคาร มันทั้งเรื่องของรักและเรื่องของหลงเข้ามาในเวลาเดียวกันอ้าวศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา มันเป็นทั้งเรื่องรักเรื่องหลงเลยนะครับฉะนั้นไปดูให้ดี นะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ทั้งเรื่องรักทั้งเรื่องรักเรื่องใคร่เนี่ยมาพร้อมๆกันเลย โคมคามลบโคมคามเนี่ยไปดูให้ดีเหอะนะจริงๆเผลอๆจะมีแฟนชาวบ้านเขามาหลงรักเราอีกก็เป็นไปได้ นะเนี่ยคุณณัฐนันท์เนี่ยแจ่มเขาน่ารักเห็นไหมเนี่ยเหลืออีก2ลัคนาราศีเขาก็มาบอกเพื่อนๆ เนี่ยเขาน่ารักขนาดไหนเนี่ยไม่เคยมาเร่งซินแสหมิงเลยเอ้ยจะจานเสร็จยังอ่ะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะอย่างเงี้ยไม่มีหรอกคุณณัฐนันท์เนี่ยเขาน่ารักเห็นไหมเนี่ย นะ นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีเมษนะไปดูนะแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะมีความสำเร็จต่างๆในเรื่องของงานตามที่ผมบอกไปแล้ว แต่ก็มีศัตรูในเรื่องของงานเข้ามาเช่นกันนะครับมีทั้งความสำเร็จและก็มีทั้งศัตรู นะมันเข้ามาพร้อมๆกัน สิ่งที่ผมจะติงให้ชาวเมษระวังเป็นพิเศษนั้น นะครับระวังภัยต่างๆที่จะมาจากโซเชียลนะครับ นะเล่นโซเชียลอย่างระมัดระวังรอบคอบนิดนึงเพราะอะไรล่ะเพราะว่าดาวเจ้าตัวคุณคือดาวอังคารก็ไปเล็งกับมฤตยูไง ไปเล็งกับมฤตยูไง นี่แหละระวัง จุกจิกจากโซเชียลนะฮะ นะครับรอบคอบนิดนึงนะ นี่คือเรื่องที่ผมบอกให้ระวังแต่ว่า ความโชคดีอย่างหนึ่งคือจะมีเงินทองใช้ตลอดทั้งเดือน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะเพราะว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นมหาจักรแล้วเป็นสุภะไง นะ ได้เงินแบบฟุกๆได้แบบไม่น่าเชื่อก็มี ได้แบบเสน่หาได้แบบอะไรแบบแม่งไม่คาดคิดเลยก็มี เนี่ยคือชาวลัคนาราศีพิจิกไปดูได้ลัคนาราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนไปดูได้เลย นะครับอ้าว ถัดจากลัคนาราศี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล